อ้าว แล้วถ้าไม่มีเจตนามันจะรู้พุทโธได้ยังไงล่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
แปลว่าถ้าเรากำลังจับอิริยาบถได้แปลว่าเราเจตนาจะรู้อิริยาบถนั้น สติมันจึงเป็นเครื่องระลึกขึ้นมาไงเจตนามันก็ตั้งเลยไงมันก็จับกันเลย นี่เห็นไหมมันยังไม่ทันกันเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ อ๋อ แล้วทีนี้ อะไรนะลืมแล้ว หนูก็ คือหนูอยากจะถามว่าถ้าบวชพระแล้วอ่ะ ถ้าอยากจะเรียนต่อแต่เป็นสาขาภาษาต่างประเทศเจตนาเพื่อที่จะเผยแพร่คำสอนอย่างเงี้ย มันยังเป็นวิชาทางโลกเพื่อเสริมอัตตาไหมคะอาจารย์
มันเป็นเรื่องของภาษา ไม่ใช่วิชาทางโลก
อ๋อ
การเรียนภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อใช้ในการสื่อสาร อันนี้ไม่ใช่ไม่นับเป็นวิชาการหากิน มันเป็นใช้เพื่อเจตนาการสื่อสาร เพราะนั้นเหมือนเราเรียนภาษาไทยอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะหรือแม้แต่พระก็เรียนภาษาบาลีนะ เพราะฉะนั้นการศึกษาภาษาเพื่อให้เราเข้าใจจึงไม่นับเป็นเดรัจฉานวิชานะ เพราะมันไม่ใช่การทำเพื่อการหากินแต่เราทำจุดประสงค์เพื่อการเรียนรู้
ค่ะแต่เพราะว่าหนูก็มองว่าถ้าพระอย่างบวชมาบวชเรียนมาแต่เล็กแล้วพอโตขึ้นเริ่มมีอายุหน่อย พอคิดว่าอยากจะศึกษาลาเพศออกไปครองเรือนก็ยังพอจะใช้วิชาภาษาพวกนี้ในการไปเป็นล่ามเป็นอะไรได้อะค่ะ
ไม่เกี่ยวคือเราต้องดูตามการตั้งเจตนาครั้งแรกว่าเจตนาตอนสมัยเป็นเณรไม่ได้คิดจะสึก ก็มีความตั้งใจอยากจะเรียนหนังสือ ด้วยการเรียนภาษาเนี่ยเพื่อใช้ในการ ฝึกอ่านเขียนพูดในการเผยแผ่พระธรรมคำสอน แต่อนาคต มันมีการเปลี่ยนแปลง จำเป็นต้องศึกษาลาเพศออกมา ก็ยังมีวิชาการในการพูดภาษาไปทำวิชาการทางโลกได้อันนั้นมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่เจตนาแรกคือเราต้องการเผยแผ่พระธรรมจึงสามารถศึกษาได้ไง
อ๋อค่ะ อาจารย์คะอาจารย์รู้จักหนังสือคู่มือมนุษย์ของหลวงพ่อพุทธทาสไหมคะ
รู้จัก
อาจารย์ได้ลองดูบ้างไหมคะ
ยัง ไม่เคยอ่าน
เพราะว่าหนูเห็นบางทีคนก็มาถามอาจารย์ว่าเริ่มต้นจากหนังสือเล่มไหนดีอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าอาจารย์ลองดูให้หน่อยพี่ลองช่วยพิจารณาดูอ่านดูถ้าอาจารย์เห็นว่าก็อาจจะเป็นเล่มเริ่มต้นได้นะก็จะได้ช่วยกันบอก FC ได้อะค่ะเพราะว่าหนูอ่านแต่เล่มเล็กทดลองอ่านหนูก็เห็นคนอื่นเขาก็รีวิวแล้วว่าเล่มใหญ่ก็ดี มันน่าจะภาษามันจะเข้าใจง่ายกว่าพุทธวจนะแล้วก็ห้าเล่มจากพระโอษฐ์อยู่ค่ะอาจารย์
ได้เลยศึกษาเอาเลย เราอยากศึกษาธรรมะศึกษาตรงไหนก็ได้ ได้เลย ตรงไหนก็ได้เล่มไหนก็ได้ อินทรีย์น้อยอินทรีย์มากแต่ละคนแตกต่างกันอย่าเอาตัวเองเป็นเกณฑ์ว่าเฮ้ยเราอ่านแล้วรู้สึกเข้าใจง่ายคนอื่นรีวิวเยอะคนอื่นน่าจะเข้าใจง่ายไม่ เราอาจจะเริ่มต้นจากการศึกษายากและเข้าใจเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นใครพอใจในการศึกษาอันไหนศึกษาเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงไม่มีหนังสือเล่มเริ่มต้นให้ใคร เริ่มต้นอย่างเดียวที่ควรเริ่มต้นคือเริ่มต้นศึกษา จากอะไรก็ได้ศึกษาเลย ยิ่งจะเป็นหนังสือครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยศึกษาได้เลยไม่ผิดอยู่แล้ว
ค่ะอาจารย์เห็นอาจารย์บอกว่า อยากอาจารย์ถามหา TikTok ช่องที่แปล พระที่ Work for Peace อะค่ะอาจารย์พระเทศน์ทุกคืนทุกคืนนะคะอาจารย์บอกว่าอยากได้ช่องที่แปลใช่ไหมหนูเจออยู่ช่องหนึ่งอะ
ฮะช่องอะไรนะช่องที่อะไรนะ
พระสงฆ์ที่เขาเดินที่อเมริกานะคะ Work for Peace นะ แล้วทีนี้ท่านน่ะเทศน์ทุกคืนเลยอาจารย์แล้วทีนี้มีช่อง TikTok ของเราอะของประเทศไทยเอามาแปลให้ฟังด้วยอะค่ะอาจารย์แบบไม่ต้องเป็นคำอ่านเลยแบบ
อ่า
เขาพูดเขาฟังแล้วเขาก็พูดเองแปลเลยมันมีอยู่ช่องหนึ่งค่ะอาจารย์ ชื่อช่องพี่ส้มออเรนจ์ค่ะหนูพิมพ์ไปในแชทให้พี่ปัดแล้ว
อ่า
ก็เพื่อใครเพื่ออาจารย์จะอยากดู
ได้
แล้ว
อ่า
หนู เหมือนจะเคยเกริ่นๆกับอาจารย์เรื่องวิธีการฝึกสมาธิแล้วแต่ว่า อาจารย์ก็บอกว่าทำได้ถ้าเห็นทัน หนูก็เลยอยากจะพูดอีกทีนึงเผื่อใครจะได้ยินด้วยนะคะว่า หนูนั่งสมาธิตามที่อาจารย์สอนสักพักมันยังมีความฟุ้งซ่านมันฟุ้งซ่านตอนทำสมาธิมันปกติอยู่แต่เหมือนกับว่าการใช้ชีวิตประจำวัน มันค่อนข้างจะไหลไปตามอารมณ์อยู่แต่ทีนี้หนูเลย เปลี่ยนมา ขณะที่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหนูตั้งสติไว้ที่แสง เมื่อแสงชัดเจนแล้วหนูก็ย้ายไปที่หู พอย้ายไปที่หูชัดเจนแล้วหนูก็ย้ายลงลิ้นปี่ ลิ้นปี่ชัดเจนแล้วก็วนมาที่แสงวนอย่างเงี้ย3 จุดหนูทำตลอด3 ชั่วโมงหนูทดลองทำอยู่หลายอาทิตย์แล้วอาจารย์ หนูคิดว่า มันทำให้การใช้ชีวิตทิ้งอารมณ์แล้ว มันเริ่มเร็วขึ้นนะอาจารย์ที่หนูอยู่ อย่างที่แฟนหนูบอกว่า มันเหมือน ขัดใจตัวเองอ่ะไม่ให้เพลินไม่ให้แช่อยู่จุดไหนจนเพลินนะคะอาจารย์
อืม
มันทำให้การที่หนูขัดใจตัวเองมันทำได้ง่ายขึ้นอย่างเช่น หนูกำลังจะด่าแฟนอย่างเงี้ยหนูก็ ไม่ด่าก็ได้ <laughs> กำลังฝึก
อืม ดีใช้ได้ ฝึกได้หมดแหละฝึกยังไงก็ได้ให้มันสงบอยู่ให้มันจดจ่ออยู่
เดี๋ยวหนู ค่อยขึ้นมาถามใหม่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจำอะไรได้เดี๋ยวหนูจะจดไว้
ใช่สาธุ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
เออ
สวัสดีครับอาจารย์ ได้ยินผมไหมครับ
อ่าพูดเลย
ผมเกิดจากกรรมข้อไหนไหมครับอาจารย์ผมถึงโง่เง่าเบาปัญญาจากธรรมอะครับ ที่ ผมไม่รู้ ธรรมะคืออะไรอะอะไรพวกนี้อะครับ ทำไมผมถึงเข้าถึง ในธรรม ไม่ถึงสักทีอะครับอาจารย์
ถึงอะไร
หมายถึงว่าผมเคย ทำกรรมอะไรมาไหมครับถึงไม่เข้าใจในธรรมะที่แท้จริงสักทีครับ
แล้วทำไมถึงไม่เข้าใจเพราะอะไร
มันเข้าใจยากอะครับอาจารย์ มันโง่ครับอาจารย์
คำถามคือเราไปฟังอันที่มันเข้าใจยาก หรือไปฟังอันที่เข้าใจง่ายแล้วก็ยังไม่เข้าใจ
ทั้งสองอย่างนะครับอาจารย์มันจับต้นชนปลายไม่ถูกอะครับว่า ควรพิจารณายังไงอะครับ
ก็ต้องค่อยๆศึกษาไปทีละนิดไม่ต้องไปรีบร้อนอะไร ไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำฟังซ้ำจนกว่าจะเกิดความเข้าใจ คนเราบางทีอินทรีย์บารมีมันไม่เหมือนกันบางคนรู้เลยบางคนเข้าใจเร็วบางคนเข้าใจช้า ตามเหตุตามปัจจัยอย่าไปกังวลปล่อยไปตามเหตุ
อ๋อก็คือต้องปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ถ้าปัญญาทรามก็ต้องศึกษาให้มากขึ้น เข้าใจยากก็ต้องทำความเข้าใจให้มากขึ้น ถ้าเข้าใจยากเพราะเกิดจากการเราฟังน้อยศึกษาน้อยก็ต้องฟังเยอะศึกษาเยอะขึ้น
ใช่อาจจะเกิดที่แบบมันอาจจะเกี่ยวกับที่ผมไม่เคยฟัง ธรรมะมาเลยหรือเปล่าครับอาจารย์เพราะว่าผมแต่เกิดมาผมไม่เคย ได้ฟังแบบนี้ครับมันเลยเกิดจากจุดนี้หรือเปล่าครับอาจารย์
ก็ฟัง เป็นไปได้หมดวิธีการก็คือฟังซะ เริ่มต้นฟัง ไม่เคยก็ทำให้เคยซะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเข้าใจเองมันไม่เหนือบากกว่าแรงในการที่เราจะเข้าใจอะไรได้ ไม่ยากเกินไปที่จะเข้าใจได้
ขอบคุณครับที่คาใจผมจะถามประมาณนี้แหละครับอาจารย์วันนี้ ผมขอบคุณครับ
อันนี้มีตลาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อาจารย์ได้ยินเสียงหนูชัดไหมคะ
จ้า
อ๋อหนู จะถามไม่เชิงถามอาจารย์หนูอ่ะเป็นคนฝันฝันทุกคืนเลยฝันเลอะเทอะเปิดเปื้อนฝันไปเรื่อยแต่มันล่าสุดอ่ะ หนูไปฝันว่า ผัวหนูอ่ะตาย แล้วก็ ในฝันอ่ะอาจารย์มันเห็นภาพทุกอย่างชัดหมดชักเกร็งกระตุกอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็ร้องไห้ออกมา พอหนูตื่นมา จากนั้นหนูไม่ด่าผัวอีกเลยอาจารย์ไม่ทะเลาะกับผัวอีกเลย อืม ทั้งหนูอาจจะชอบเถียงกันทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆอ่ะตลอด อาจารย์อันเนี้ยมันไปเข้าทำข้อไหนอะไรยังไงคะมันเป็นลักษณะยังไงคะอาจารย์
ก็ฝัน
ฝันใช่แต่หนูอ่ะมีความรู้สึกว่าเหมือนหนูได้พิจารณาว่า หนูได้เห็นภาพอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูอ่ะไม่เข้าใจหลักธรรมอะไรเลย
ก็ดีแล้วที่เราเห็นโทษไง
ใช่ไหมคะเหมือน
การที่เราเห็นโทษว่าถ้าเราขาดเขาไปในเวลานี้เราอยู่ไม่ได้ มันทำให้เรากังวลใจเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำดีกับเขาในวันที่เขายังอยู่ดีกว่าวันหนึ่งที่เขาสูญเสียไปแล้วต้องมาเสียใจทีหลัง อย่างน้อยเรายังเห็นโทษไงเราจึงหาอุบายออกจากมันได้ด้วยกันว่า ต่อไปนี้กูทำดีกับผัวกูดีกว่านี่เป็นเรื่องดีไงเป็นกุศลแล้ว
ค่ะ
ว่าอย่างน้อยการที่เราฝันเห็นแบบนั้นคือความตายนี่ก็เรียกว่ามรณานุสติ คือการพิจารณาเห็นความตาย แล้วน้อมเอาความตายนั้นกลับเข้ามาอยู่ในตัวเราว่าวันหนึ่งสามีเราจะตาย แต่จริงไม่จริงไม่รู้แต่ตอนนี้รู้สึกได้ว่าจะจริงงั้นเริ่มต้นทำดีกับมันดีกว่าก็ถือว่าดีไง
ค่ะหนูว่าเป็นคนชอบบ่นหนูว่าหวังดีเขาเพราะว่าเขาป่วยเขาเป็นความดันก็เลยจะคอยแบบจิ้วจี้ว่าทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็จะทะเลาะกันจะเถียงกัน แต่ตั้งแต่ฝัน หนูเพิ่งฝันเมื่อ3 วันที่แล้วนะคะอาจารย์อันเนี้ยแต่หนูรู้สึกว่าพอหนูฝันอันนี้แล้วหนูรู้สึกว่าหนูกับแฟนอ่ะก็ไม่ทะเลาะกัน ไม่เถียงกันอะไรเงี้ย หนูก็ว่ามันก็ดีอะค่ะ
ดี นี่เรียกว่าสติมาระลึกขึ้นได้
แล้วหนูว่าชอบฝันอย่างอื่นไปเรื่อยแล้วหนูก็มานั่งคิดมาพิจารณาว่าเออถ้ามันเป็นแบบนี้
ดีเลย
ในฝันมันเป็นแบบนี้ถ้าเกิดในชีวิตจริงมันเกิดขึ้นแบบนี้เราก็หาทางออกเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยหนูก็ชอบคิดอย่างเงี้ย
ดีพิจารณาแบบนั้นแหละถูกต้องแล้วให้ฝึกพิจารณาไป
อันนี้คือหลักธรรมใช่ไหมคะแบบเนี้ยแต่หนูไม่รู้
เป็นหลักธรรมในการโยนิโสมนสิการเรียกว่าการไข้ควร ตามธรรมนั้นให้เกิดปัญญาใช้ได้
ค่ะ แล้วอันเนี้ยหนูจะถามอันนี้หนูเป็นคำถามเลยแหละหนูอ่ะเป็นคนที่ เวลาที่หนูเออ มีปัญหากับใครหรือไม่ชอบใครอะไรใครอย่างเงี้ยหนูจะไม่สนใจเรื่องเขาเลยอันเนี้ยเป็นการวางเฉยไหมคะ เขาจะเป็นยังไงแล้ว
เอาใหม่
แบบว่าอย่างหนูอ่ะถ้าเกิดหนูเป็นคนแบบว่าทะเลาะกับใครหรือไม่ชอบใครอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบไม่สนใจเขาเรื่องของเขาปล่อยเขาเขาจะสุขจะทุกข์จะดีจะร้ายก็เรื่องของเขาอันนี้คือวางเฉยไหมคะ
ก็เป็นวางเฉยใช่ ใช้ได้ดีแล้ว
ค่ะ ถามแค่นี้แหละค่ะอาจารย์
สาธุอนุโมทนา
ขอบคุณค่ะอาจารย์
แถวนี้เหมือนผมเคยมา มีคาเฟ่สวย
สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่า
พอดีหนูอยากจะสอบถามอาจารย์เกี่ยวกับการตั้งเจตนานะคะเวลาหนูสวดมนต์หรือว่าเวลาหนูฟังธรรมของพระพุทธเจ้าผ่านอาจารย์นะคะหนูก็จะตั้งเจตนาว่า
อ่า
บุญกุศลเนี้ยหนูขอระลึกให้แล้วก็ขอนึกถึงให้แม่เนี่ยสามารถที่จะปล่อยวางได้ด้วยความที่ว่าหนูกับแม่ทำงานที่เดียวกันค่ะแล้วก็ เจอเพื่อนร่วมงานที่แบบว่า เขาจะมีปัญหากันบ่อยๆอ่ะแต่ว่าพอเวลาแม่หนูอ่ะเขาจะไม่วางเลยคือเขาจะเก็บ เขาจะนึกถึงตลอดเวลาเวลาแบบนึกอะไรได้เขาก็จะนึกถึงเรื่องเนี้ยแล้วเขาก็จะแบบมาพูดกับหนูหนูก็จะพยายามบอกเขาว่า แม่พยายามวางหน่อย แม่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยเขาไปเถอะอะไรมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็พยายามจะยกว่าเนี่ยอาจารย์เบียร์บอกแบบนี้นะว่าเรามันเป็นเรื่องของเขาเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาถ้าเขาไม่ได้พูดกับเราอะเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่ต้องไปใส่ใจเขาแต่แม่หนูเป็นคนที่แบบเขามีอคติอะค่ะอาจารย์คือเวลาพวกนั้นเขาทำอะไรอย่างเงี้ยตาเขาจะแบบล็อกแรกมองแล้วว่าทางนั้นเขาทำอะไรแล้วก็จะคอยจับตาดูเขาตลอดเวลาแล้วก็จะชอบมาบ่นกับหนูอะหนูก็พยายามที่จะบอกเขา
อืม
ว่าให้เขาปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาหนูมาฟังธรรมกับอาจารย์หรือว่าเวลาสวดมนต์ไหว้พระหนูก็จะพยายามระลึกนึกถึงว่าขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้แม่สามารถที่จะเข้าถึง การหลุดพ้นสามารถปล่อยวางได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานเข้าถึงหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าได้หนูสามารถตั้งเจตนาแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ตั้งได้เลย เป็นเหมือนการเจริญเมตตา ลักษณะมันเป็นการเจริญเมตตาเพื่อปรารถนาดีให้เขาเนี่ย สามารถที่จะหลุดพ้นหรือปล่อยวางจากความเป็นจริงแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ความปรารถนาดีแต่เป็นกุศล แต่สิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นได้เป็นกุศลมากกว่านั้นแล้วทำให้เกิดขึ้นได้จริงคือนำหลักธรรมที่เราฝึกฝนอบรมปฏิบัติเรียนรู้เข้าใจเนี่ยไปบอกสอนแก่เขา อันนี้จะเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นไปอีก
หนูพยายามบอกเขาทุกครั้งค่ะแต่ว่าบางทีพอเวลาหนูพูดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแบบ ผ่านไปเลยทำเป็นหูทวนลมหรือไม่ก็แบบคุยเรื่องอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็จะปล่อยวางว่าเออโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าหนูเริ่มใหม่ พอเขาพูดเรื่องนี้ปุ๊บหนูก็พยายามจะยกขึ้นมาอีกเขาก็จะทำเหมือนเดิมแต่ว่าหนูก็จะบอกตัวเองว่าหนูจะพยายามไม่โกรธเขาพยายามที่แบบจะคอยบอกเขาด้วยดีตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามที่จะนึกถึงอาจารย์ว่าอาจารย์บอกว่า เวลามีอะไรก็คือพยายามคอยบอกคอยไอ้นี่เขาถ้าเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรเราก็คอยหมั่นทำเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีก็รู้สึกแบบท้อใจเหมือนกันนะอาจารย์แบบทำไมแม่ไม่วางเลยวะอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกหนูอะแต่แบบ
อืม
มันก็ไม่รู้จะทำยังไงบางครั้งก็รู้สึกแบบหงุดหงิดตัวเองเหมือนกันแต่ก็พยายามที่แบบจะไม่พูดกับเขาพอเวลาหนูพูด เสียงดังขึ้นมาหน่อยเขาก็จะรู้สึกว่าหนูไปบ่นเขาคนอื่นก็จะมองว่าหนูไปบ่นเขาพอความรู้สึกแบบหนูรู้สึกเสียงดังปุ๊บหนูก็จะเริ่มเงียบแล้วหนูจะไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย
ประเด็นคือเขาไม่วาง เราก็ไม่วางไงประเด็น เราก็ไม่วางเขาเขาไม่วางคนอื่นเราก็ไม่วางเขาต่างคนต่างไม่วางทั้งคู่แต่ไม่วาง ทั้งคู่แต่ไม่วาง กันคนละบริบท เพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่าเวลาเราจะฝึกอะไรเราก็กลับมาฝึกที่ตัวเราเองอย่าไปโกรธอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปฉุนเฉียวอย่าไป
ค่ะ
รู้สึกอะไรปล่อยไปตามความเป็นจริงปล่อยไปตามเหตุเวลาเรากังวลเรื่องเขาเราก็วางแล้วก็เจริญเมตตาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องไปคาดหวังอะไรหน้าที่เราคือสร้างเหตุว่าถ้าเราสร้างอินทรีย์ดีเดี๋ยววันหนึ่งแม่เราก็จะอินทรีย์ดีตามเรา เราศรัทธาเชื่อมั่นในกรรมถ้าเรากระทำกรรมดี เดี๋ยววันหนึ่งผลของกรรมดีมันจะสร้างธาตุของความเป็นธาตุดีต่อกันเดี๋ยววันหนึ่งแม่ก็จะสร้างธาตุดีให้เกิดขึ้นกับตัวเราได้เสมอกันเป็นเรื่องดีว่าอนาคตข้างหน้ามันจะต่างคนต่างดีด้วยกันไปเรื่อยๆ
ได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำแนะนำหนูรู้สึกดีใจมากเลยวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับอาจารย์ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวหนูจะทำสะเดาปลาดุกฟูน้ำปลาหวานส่งไปให้อาจารย์ที่บ้านนะคะ เพราะว่าไม่มีโอกาสได้ไปเลย
สาธุขอบคุณ ได้ขอบคุณมากเลยจ้ะอนุโมทนาด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
จ้า
ตรงนี้เนี่ยสวยเลย ถ้าตรงนี้นะห้อมล้อมด้วยเขาเลยครับอาจารย์ ในซอยเมื่อกี้นี้ครับตรงนี้แบบ
น่าจะเขาลูกนี้หรือเปล่าอาจารย์
สวยเลยครับตรงเมื่อกี้นี้
ไม่รู้ตรงไหน
เพราะว่ามันอยู่
มันจะเป็นแปลงที่ซอยแล้ว
ใช่ใช่ครับนี่ครับกำลังเข้ามา
เลี้ยวเข้าไปฝั่งนี้อาจารย์
เนี่ย
แถวๆนี้แน่นะครับ
มันเป็นที่จัดสรรเลยเนี่ย
สวยเลยอาจารย์
มันเดี๋ยวนี้มัน ทำที่ดินกันเยอะจังหรือว่ามันทำอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ ว่ามีอาชีพนี้เยอะแยะไปหมด ที่เราติดต่อมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่ใช่ครับ
ก็
แสดงว่าเมื่อกี้ก็เข้าได้หรือเปล่า มันน่าจะแปลงเดียวกันหรือเปล่า
อาจจะเริ่มทำไม่ถูกหรือเปล่าไม่ได้นะครับ
อ้าวอันนี้ไม่ใช่แล้วหมี
ทางเมื่อกี้เลย
น่าจะเมื่อกี้ ที่มันติดป้ายไว้ว่าเหลือ5แปลงสุดท้ายอ่ะ
โอ้โห มันสวยมากเลยครับผมน่าชอบดูมากเลย
อันนั้นมันจะเป็นเขาใหญ่
น่าจะเป็นร้านกาแฟด้วยครับ ไอ้ซอยที่ผม ชะลอดูเมื่อกี้เนี่ย มันมีร้านกาแฟ
อันนี้เขาจะลูกใหญ่ นี่ใหญ่กว่าที่ลพบุรีอีกเนี่ย
ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าครับสูงกว่า
แต่แห้งแล้งมากเลยอ่ะ
ใช่ที่นี่มันแรงครับอาจารย์
เอาที่นี่แล้งเหรอ
มันเหมือนแรงอ่ะ
ไม่แต่ช่วงนี้มันหน้าแล้งนะ
นะครับ
มันต้องไปดูที่อื่นว่าแล้งแบบนี้หรือเปล่า ก็ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากจะไปดูที่ลพบุรีช่วงนี้ว่ามันแล้งไหม มันแบบมันไม่เขียวไหมเพราะว่ามันไม่มีฝนไง
วันนี้ก็ยังเขียวนะ
ใช่มันจะแล้วแต่พื้นที่ตรงไหนอุ้มน้ำได้เยอะได้อะไร
ตรงนู้นหรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่นั่นแหละก็ตรงที่รั้วขาวอะไร
รั้วขาว นั่นอันนั้นน่าจะรถคน
ใส่ ใส่รถนั้นแน่นะ
อืม
อาจารย์สวย
สวยทำไมจะไม่สวย แต่พอเวลามันจัดสรรนะมันจะพลุกพล่าน
อาจารย์ก็ซื้อแล้วก็ไม่ต้องบอก
ที่รถสีขาวหรือเปล่าครับ
ไม่บอกใครอยู่แล้วแต่หมายความว่าคนที่เขามีที่อยู่แล้วอ่ะ
เขาจะรู้ใช่ไหม
ใช่
ได้ครับได้ครับ
อาจารย์ล้อมรั้วขึ้น3 เมตรเลย
ใช่ต้องตามแบบ พอเวลาสูงมากก็ไม่มีไม่ดีอีกตรงที่ว่า ลม
ครับ
เพราะว่าพื้นที่มันไม่กว้าง
ครับ
ถ้าพื้นที่กว้างอะไม่มีปัญหา
ก็เอาไอ้เนี่ยจากอะไรนะไซเกาหลีอาจารย์
เออนั่นแหละ
สูง 2.50 เมตรนะครับมาลงเลยอาจารย์
อันนี้น่าจะประมาณที่ลพบุรีไหมอ๋ออาจจะเตี้ยกว่าหน่อย
เรียกก่อนหน่อย
เตี้ยกว่าไม่มากเพราะที่ลพบุรีก็น่าจะประมาณนี้แหละ
ตอนที่เราเข้ามาเห็นไหมอาจารย์สองฝั่งเลยเป็นภูเขาทั้งนั้นเลยครับที่แบบว่าแบบ
เนี่ยสร้างบ้านแล้วเนี่ย เห็นไหมความวุ่นวายมาแล้วเนี่ย
บ้านสวย
นี่มันสร้างบ้านแล้วเห็นไหม
ครับ
เขาสร้างไว้ขายหรือเปล่าครับหนึ่งไร่หนึ่งงานก็ประกาศขาย
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อเหรอ
หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ
อ๋อแสดงว่าสร้างไว้ปะขาย
น่าซื้ออาจารย์
วิวเขาอะครับมองเห็นเขาเลย
มองเข้ามาเห็นเขาเลยครับ
ใช่ อาจารย์ไม่ได้อยากได้วิวอาจารย์อยากได้เขา
ถ้าเดินขึ้นไป
คือเดินขึ้นได้ถ้ามันอยู่ตรงนั้นมันเดินขึ้นไม่ได้ไงมันจะตัดบ้านคนอื่นไงแต่ถ้าข้างหลังเป็นเขาอะเราขึ้นเขาได้เลย
อ๋อ ครับ
300 ตารางวา
ใช่
นี่
ทุกคนอาจารย์ลงไลฟ์สดอยู่ก่อน ลงไลฟ์สดก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์ตอนกลับอาจารย์จะขึ้นไลฟ์สดอีกทีหนึ่ง บ๊ายบายลาก่อย